Boeing, โบอิงบริษัทผู้ผลิตอากาศยานและยุทโธปกรณ์สัญชาติอเมริกันเผยโฉมตัวต้นแบบของโดรนสู้รบรุ่นใหม่ Loyal Wingman ที่ส่งมอบให้แก่กองทัพอากาศออสเตรเลียานายกรัฐมนตรีสกอตต์มอริสันของออสเตรเลียระบุว่านี่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญในด้านการป้องกันประเทศของออสเตรเลีย รวมถึงปกป้องชาติพันธมิตรในอนาคตกองทัพอากาศออสเตรเลียซื้อโดรนรุ่นนี้จำนวน3ามลำโดยหวังจะใช้ปฏิบัติภารกิจร่วมกับเครื่องบินชนิดอื่นๆเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้แก่นักบินและให้โดรนรับความเสี่ยงแทนในภารกิจต่างๆรัฐบาลออสเตรเลียได้ลงทุนไปประมาณ40ล้านดอลลาร์ออสเตรเลีย สำหรับการร่วมพัฒนาโดรนรุ่นนี้ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าอเมริกาและสหราชอาณาจักรก็สนใจที่จะซื้อโดรนรุ่นนี้ไปใช้เช่นกัน